สวัสดีพี่น้อง biker ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับรถเข้าใหม่จับๆอีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha X-Max 300 ปี 2019 แท้นะครับ รถ ออกมาเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เจ้าของจริงๆอยากได้สีเทาแต่รอไม่ได้จัดสีแดงมาก่อนแล้วเบิกชุดสีเทามาเพื่อสลับกันนะครับสุดยอดปะ <laughs> วัยรุ่นใจร้อนนะครับอ้าว คันนี้ได้มาจากลาดลีนะครับปากท่อลาดลีรถวัยรุ่นลาดลีเป็นเพื่อนผมเองนะฮะแล้วก็ใส่ของแต่งของแท้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่งสุดนะครับเรื่องเฟืองท้ายเรื่องลิ้นอากาศต่างๆนะครับจัดมาให้สุดแล้วนะครับจูนน้ำมัน E85 นะเดี๋ยวพาชมรอบคันกับเจ้าคันนี้ ราคาอาจจะตึงนิดนึงแต่ถ้าถอดของแต่งขายให้ผมรับซื้อนะครับทั้งท่อทั้งโช้คนะครับเดี๋ยวผมบอกนะครับอ่ะ ฟังตรงนี้ก่อน ด้านหน้าเนี่ย สวยมากไม่ว่าจะเป็นโช้คปั๊มจานเพราะว่ารถวิ่งน้อยรถวิ่งไม่ถึงหมื่นนะครับส่วนใหญ่จอดนะครับอ่ะ จานดิสไม่มีกินร่องเลยนะครับโช้คแกนโช้คกระบอกโช้คสีเดิมโรงงานที่ไม่มีถลอกเลย แล้วก็สีสวยนะครับสีน็อตเนี่ย แทบไม่ได้ขันเลยขึ้นขี้เกลือด้วยเนี่ย อ่ะปั๊ม2 pot ระบบ ABS ทำงานปกตินะครับสีทำมาใหม่สีแดงแก้ว candy นะครับแดง candy หม้อน้ำฟันสวยกริปนะครับ แกนโช้ค2ต้นแน่นอนต้องสวยไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีตามดตาแมวน้ำมันไม่มีรั่วซึมนะครับซีลโช้คสวยนะครับ ไฟหน้า Full LED เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ลูกค้าดู นี่เปิดไฟหน้ายังไม่สตาร์ทจะขึ้น Daylight ตรงนี้เป็นคิ้วนะครับสตาร์ทไฟหลักตรงนี้ติดนะครับ อันนี้จูนมา สตาร์ทอาจจะยากนิดนึง แล้วแต่จังหวะ ไฟหน้าสวยไหม สต็อปไฟใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ วันนี้มีไฟฉุกเฉินมาให้ เสร็จนะฮะต่อที่ชิวด้านบนชิวสวยมาก สีออก ใส น้ำเงินฟ้านะครับไล่น็อตเลดขาก้านนะครับของแต่งของเช็คนะครับตัวนี้ก็ของเดิมมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมพาดูของเดิมด้วยก้อยเตือนด้วยนะพอไลฟ์เสร็จ ที่จะไป test drive ไปดูของเดิมก่อน เลขไมล์กันดีกว่า 7,406 โลเลขไมล์แท้ไม่ต้องห่วงนะครับ 100% ก่อมายินดีคืนเงินให้ลูกค้า 100% เช่นกันนะครับ แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจลูกค้าอีก 20,000 นะฮะง่ายๆอ่ะตรงนี้ชุดนี้เดิมๆนะครับปั๊มเพิ่มเดิมนะครับปุ่มส่งสตาร์ทนะครับสวยกิฟไม่มีสึกนะครับปลอกมือแต่งนะครับ ซุ้มไมแฮนด์เลดน็อตอุดเลดนะครับ ชุดโซนกุญแจนี่สวยหมดนะครับเปิดฝาเปิดเบาะเอ้ยเปิดฝาน้ำมันตรงนี้เนี่ย เปิดได้หมดเลยนะครับ ช่องชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไฟมีหมดครบ ดูกุญแจเนี่ยนิดนึง กุญแจนะครับ เดิมๆนะครับ มีตัวกุญแจเปิดเบาะนะครับให้ด้วยนะครับ ในนี้ ดูเบาะ book service อยู่ครบทะเบียน5353แล้วก็เป็นป้ายกรุงเทพแต่ถ้าโอนที่อุทัยก็จะเป็นป้ายอุทัยนะครับเอา ลีนอากาศแต่งมาแล้วไล่น้ำมัน E85 นะครับแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเจาะ บล็อกมานะครับเพื่อดูดอากาศเข้านะครับ อ้าวแล้วก็เลขตัวถังฟอนต์เดิมโรงงานสวยนะครับ มาตัวนี้เบาะแต่งเบาะไม่ใช่เบาะแท้นะครับเบาะแต่ง ก็จะบางๆแบบนี้เบาะเดิมไม่เห็นให้มาไม่รู้สงสัยลืม สองเก่าสงสัยลืมให้อ่ะสีเดิม สีดำศูนย์นะครับสีดำไอ้สีเทาตรงนี้อ่ะดูใกล้ๆเหลือบฟ้าๆเหลือบน้ำเงินสวยมากนะครับมีกากเพชร สวยปะในกล้องเห็นปะ ใกล้ๆเลย เห็นปะ ไม่ค่อย ต้องดูตาเปล่านะเห็นสวยเลย อ่ะต่อนะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งสูบนะครับเรื่องของเครื่องเดิม 100% ไม่มีแกะถอดทำฝาทำเสื้อทำคว้านลูกเปลี่ยนอะไรไม่มีเลยนะครับไล่ข้างจูนน้ำมัน E85 ทำเลยเร่งแค่นั้นจบนะครับท่อเป็น SC Moto นะครับตัวนี้ไทเทเนียมแท้ ใบนี้เปิดดูเน็ตอยู่ประมาณ 23,000 ถึง 25,000 นะครับแล้วแต่ร้านที่ขาย สำหรับป้ายแดงนะครับคันนี้ก็สภาพป้ายแดงอยู่แล้วนะครับคุณเฉียวๆอย่างนี้หน่อยนึงนะ ตอนเข้าบ้านมั้งเนี่ย เขาออกประตูก็มีเกี่ยวนิดๆนะฮะแต่ไม่ใช่รอยสไลด์แน่นอนนะครับใบนี้ถอดขายก็ต้องมี 15,000 14,000 15,000 ต้องขายได้แน่นอนไม่นานไม่นาน เอาว่าท่อกับโช้คโอลินของแท้ด้านหลังเนี่ยผมซื้ออยู่ 25,000 คู่เนี้ยถ้าลูกค้าไม่เอา ราคาที่ขาย139ลบไป 25,000 เหลือแสนต้นๆนะครับ100,000 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าถูกเพราะว่ารถสภาพสวยวิ่งน้อย ทำพวกเรือนพวกอะไรมาแล้วพร้อมซิ่งพร้อมลั่นนะครับพร้อมวิ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของโช้คที่ผมจะใส่ให้ก็จะเป็นโช้คตัวงานเทียมของ WP แล้วก็ท่อที่ผมจะใส่ให้เป็นงานเทียมของ Akrapovic นะครับก็ใบหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ 3-4 พันนะ โช้คนี่ก็ที่ใส่ให้ก็อยู่เป็นพัน 1,200 1,300นะครับนะฮะก็ประมาณนี้เอาว่าซื้อสองรายการเนี้ยโช้คกับท่อตัวเนี้ย 25,000 นะฮะโอเคสำหรับคนที่จะไม่เอานะครับไม่ยากนะเดี๋ยวลงเนี่ยที่หน้าเพจอีกหนึ่งให้ลูกค้าไม่งงนะครับไฟท้ายแต่งนะครับโคมดำ นะครับเช็คเบรกหน้าเบรกหลังติดครบเช็คระบบไฟเลี้ยวหรือไฟพาหมากได้เลยนะฮะ ครบนะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง Pirelli Rosso ปีอะไรดูดิ150 70 14หน้า15ตัวนี้ ปียางอยู่ด้านโน้นมั้งเนี่ย เอาว่ายางเนื้อดีมากเดี๋ยวผมดูปียางให้ทิ้ง ไม่มีแตกอะไรงาปี21นะครับก็ถือว่า เพิ่งเปลี่ยน ไปได้ไม่นานนะครับแข้งสีแต่งนะครับ กับเพชรอีกแล้วนะครับ กึ่ง เขาเรียกนะกึ่งโลโก้แบมโบนะครับใส่ฝาอุดแต่งเลสนะครับ นะฮะเรื่องของสายท่องสายถักใส่เพื่อความสวยงามนะครับเท่ไหม นะฮะ ขาตรงขาตั้งเซ็นเซอร์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับคันนี้ ย้ำขิงนะครับชุดสีสวยทั้งคันนะครับ นะฮะ อันนี้ผมเอาขึ้นรถตู้ฮุนไดมาเลยนะ H1 เข้าได้พอดีเลยนะฮะ มาแบบเท่ๆอ่ะประมาณนี้กับเจ้าคันนี้ นี่ ตรงนี้มีตำหนิตอนรัด เชือกนิดนึงนะครับโดนไปหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ <coughs> ถือว่าไม่แพงนะลูกค้า เดี๋ยวผมพาดูของเดิม อะไรเดิมนิดนึงนิดนึง ให้ลูกค้าเห็นว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วันที่ออกรถไปอย่าลืมเอาไปด้วยนะครับ ถ้าลืมปุ๊บเดี๋ยวผมขายเลย ก็โช้คโอลินไม่ต้องห่วงนะครับกล่องแท้แน่นอนสปริงมี2ชุดนะครับ มันเป็นค่าสปริงที่ไม่เหมือนกันแข็งอ่อนไม่เหมือนกันตัวนี้ก็มันจะมีค่าบอกนะครับ66381นะฮะ เลเซอร์โอลินแท้นะครับ2อันนะครับของไม่นะครับชุด ปรับ ตัวนี้ปรับแข็งอ่อน stud ด้านบนนะครับ stud บนคือตัวตรงเนี้ย stud ปรับแข็งอ่อนถ้าปรับลงมาคือให้โช้คแข็งด้านล่างคือปรับ rebound tension ก็คือเวลาโช้คยุบตัวลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันจะเด้งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ slow หรือว่า จะ slow หรือว่าจะเด้งเลยนะครับปรับได้หมดนะครับ ของดีนะฮะ หนึ่ง แล้วก็กระจกไฟแฮนด์นะครับไม่ได้เปลี่ยนซื้อมาไม่ได้เปลี่ยนนะครับให้มาด้วย ตัวนี้อะไรวะเนี่ย นี่กั้นอะไรวะ น่าจะกั้น
ในตะกร้านะพี่ทั้งหมดเลยจ้า
น่าจะกั้น ชื่ออะไรวะไอ เรือนเร่งอะ น้ำมันเครื่องที่เหลือนะครับใช้โมตุนนะครับอันนี้ท่อกรองนะอะไรท่อยางกรองอากาศนะครับ ชิ้นข้างหน้าตรงชิวอะแต่งนะครับ มีอะไรอีก ที่การ ใส่ซื้อมาไม่ถูกใจแล้วเปลี่ยนใหม่ โหนี่ไส้อะไรหนาวะเนี่ย อันนี้ขากระจกนะครับสองอันมีครบนะครับตัวนี้ชุดชามเม็ดเดิมนะครับ แต่เดิมนะครับแต่มันก็ยังเดิมอยู่นี่หว่า เบิกแต่มาทางไหนวะ ตัวนี้โช้คเดิมอยู่ในนี้ สองอันนะครับครบเลยนะครับ อันนี้กล่องท่อ นะครับ กล่องท่อ SC Moto ของแท้แน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องแกะดูหรอก นะครับ ประมาณนี้นะฮะลูกค้าไปเดี๋ยวไปเทสได้กัน ราคาเดี๋ยวลงไว้ที่หน้าเพจเองคันนี้139นะครับเงินสดลดได้นิดหน่อยฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนภาษีพรบในส่วนของการออกรถดาวอยู่ 51,900 ลูกค้าไม่เอาโช้คไม่เอาท่อลดไป 25,000 ถูกปะ ง่ายๆ ส่วนท่อกับโช้คที่จะใส่ไปให้ก็จะเป็นโช้คแต่งและโช้คเดิมก็ให้ไปด้วยแล้วท่อที่จะใส่ไปให้ก็จะเป็นท่อคาร์บูวิก ทรงที่เคยใส่ของ X-Max หลายๆคัน สตาร์ทก็ไม่ยากอะไรนะครับ มี traction control มีระบบเบรก ABS ก็ครบครันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ลั่นวะ เดี๋ยวยังวิ่งอ่ะ วิ่งจัดวิ่งจัด ระบบเบรก ABS นะครับทำงานตืดหน้าหลังเลยนะครับซ้ายขวา ผมว่าต้นก็พอได้นะพุ่งนะแต่ปลายพอช่วงกลางจะไหลปุ๊บแม่งพุ่งใหญ่เลยวะ ก็มันมือแน่นอนใครออกไปนะรอสภาพเนี้ย ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ของแท้แม่งทั้งคันนะครับ ขับไปที่ไหนก็เท่นะครับวันนี้ก็ฝากด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ